กินแต้มยังกิน เดี๋ยวได้กินแล้ว
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน
กินข้าวใดกินข้าวเหนียวกินข้าวต้ม
โอ้ย กินข้าวเหนียวเลยเว้ย กินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหนียว กินข้าวเหนียว
เอามาถ่ายอีหยังล่ะ
ถ่ายยังวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอนะถ่ายเฮ็ดหยัง
โอ้โอ้โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ้ สิไปรูดบัตรรูดเบิดอยู่ที่นี่มาไลฟ์สดไลฟ์เซ็ตอยู่โอ้ ตาไปเห็นหุงเลยจาน เบาหวานขึ้นตาแล้วบ่ อืมก็พอปานนั้นแล้วมองๆแม่งๆ ตามันอยากอันนี้ไปข้างหนึ่ง ไลฟ์สดก็ไลฟ์ใส่พาข้าวเจ้าของติล่ะมันเห็นพาข้าวอาหารมันหลายน่ะ
นี่แหล้วน่ะจังหวะนี้
เอาก็จับกล้องหันไปทางเจ้าหั่นติล่ะ ใส่พาข้าว
ว่าสิ ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดไอ้ เห็นกับเขาเนาะ
เอิ้นพี่น้องคือเขา ขากล้องน่ะหมุนใหม่หมุนไปหาเจ้าของ ตั้งใหม่เออตั้งเสียงให้มันหันไปหาเจ้าอย่าหันกล้องมาทางนี้เออ ช่องลงมันเห็นอยู่บ่พาข้าวคันบ่เห็นก็งมหน้ามันลง
เห็นพาข้าวเข้าป่าพาข้าว
อืม บ่เห็นหยังหรอก
โอเค ครับสวัสดีครับ กินข้าวครับกินข้าวกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
ข้าวเที่ยง
เออข้าวเที่ยง ก็ กล้องของเจ้าตัวนั้น เห็นภาพ
ต้นอีหยังใบใหญ่ใส่กล้วยมันอีหยังตาข่อยคือบ่เห็นบัด เอ้า อีมุมแล้วสิเฮ็ดอยู่แล้ว ลงมุมลง
อีมุมอีมุม
ลง ลงไหม บัง บัง
ลง
ลงมาลง
ลงไว้ก่อนด้วย อืมอีมุม
อันบินโพดบน
อ๋อให้เจ้าของช่องเห็นนำตัว
มาที่สิก้อมดากใส่ อู้ คนนั่งบ่ได้ปานใดยังยังให้เจ้าของช่องเห็นอยู่ เห็นบ่นั่งเอียงเอาอยู่ นั่งบ่งามมันยังอยากให้เห็นเจ้าของช่อง